เขาน่าจะเครียดมาก สังเกตว่าจมูกเขามีแดงๆช้ำๆบวมๆ แล้วก็เนี่ยค่ะ กุ๊บมาเห็นว่าที่เล็บเขาแทบทุกเล็บอะค่ะ เป็นแบบเป็นเลือดอะมันเกินกว่าที่กุ๊บจะแบบรับได้แล้วก็ให้อภัยตัวเองมากเลยอะเอาลูกไปเจ็บขนาดนี้อะคือมันมีคนกำลังหลงประเด็นบอกว่ากุ๊บต่อว่าโรงแรมต้องหยุดก่อนนะคะต้องตั้งสตินิดนึงกุ๊บก็พูดอยู่ก็เลยไม่เข้าใจว่าตรงไหนทำให้ทุกคนรู้สึกว่ากุ๊บไปว่าโรงแรมทุกคนอย่าหลงประเด็นได้ไหมคะไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้คลิปนี้กุ๊บอยากมาแชร์ประสบการณ์สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ที่กำลังคิดจะเอาน้องไปฝากไว้โรงแรมนะคะ แต่ขอบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้พาดพิงต่อว่าอะไรถึงโรงแรมเลยนะคะ คือต้องบอกก่อนว่ากุ๊บมีภารกิจต้องไปต่างจังหวัด2คืน แล้วก็ไม่อยากทิ้งน้องอยู่ห้องคนเดียว กลัวว่าแบบเขาจะเหงาแล้วจะร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอาไปฝากโรงแรมดีกว่าอย่างน้อยก็มีเพื่อนมีคนดูแลนะคะ แต่ปรากฏว่าเขาน่าจะเครียดมากค่ะทุกคนเขากัดสายกล้องวงจรปิดขาดไป2เส้นเลย กุ๊บก็เลยให้ทางโรงแรมเอากล้องออกกลัวว่าเดี๋ยวมันจะแบบพังอีก แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นโรงแรมก็เลยถ่ายรูปอัปเดตให้กุ๊บดู กุ๊บเห็นสังเกตว่าจมูกเขามีแดงๆช้ำๆบวมๆ กุ๊บก็เลยถามไปก็คือ ได้เรื่องว่าน้องพยายามจะออกจากประตูออกจากห้องอะแล้วก็ใช้จมูกดันนะคะ ก็เลยเป็นแผลคืนนั้นกุ๊บเสร็จงานกุ๊บรีบขับรถจากจันทบุรีไปรับน้องถึงประมาณตี 3กว่านะคะ พอไปรับก็คือน้องก็คือร้องตามติดตลอดเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ กุ๊บมาเห็นว่าที่เล็บเขาแทบทุกเล็บอะค่ะ เป็นแบบเป็นเลือดอะแล้วที่เศร้ากว่านั้นคือทุกคนดูจมูกน้องสิ คือมันแบบ มันเกินกว่าที่กุ๊บจะแบบรับได้แล้วก็ให้อภัยตัวเองมากเลยอะถึงแบบเอาลูกไปเจ็บขนาดนี้อะ มันเศร้ามากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนะคะที่กุ๊บทำแชร์ประสบการณ์ไปนะคะ ที่พาน้องไปฝากโรงแรมเนาะก็ เจตนาหลักๆเลยคลิปนี้กุ๊บอยากจะแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของกุ๊บให้พ่อพ่อแม่แม่ที่กำลังมี plan จะเอาน้องไปฝากนะคะ ได้ดูก่อนแล้วก็ได้ลองคิดดูก่อนว่าเอ้ยยังอยากจะไปฝากไหมหรืออยากจะปรับเปลี่ยนแผนยังไง เพราะว่า กุ๊บคือคนที่พาน้องไปแล้วก็ ทำให้น้องเจ็บอะกุ๊บก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นกับคนอื่นๆก็มีคนมาให้คำแนะนำเยอะมากๆเลยอันนี้กุ๊บก็ขอบคุณมากๆแล้วก็หลายคนบอกเอ้ยเข้าใจเคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันมาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกให้น้องหายเร็วๆอันนี้กุ๊บก็รู้สึกขอบคุณมากๆเหมือนกันนะคะแต่มันจะมีคอมเมนต์ที่ต้องหยุดก่อนนะคะต้องตั้งสตินิดนึงนะคือมันมีคนกำลังหลงประเด็นบอกว่ากุ๊บต่อว่าโรงแรมแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคือตัวเองก็คือตัวกุ๊บเอาน้องไปขังเองอะไรอย่างนี้นะคะคือหนึ่งคือกุ๊บไม่ได้มีเจตนาต่อว่าโรงแรมแล้วกุ๊บก็ คลิปที่แล้วถ้าทุกคนดูดีๆคือกุ๊บไม่มีอันไหนเลยที่กุ๊บว่าโรงแรมนะคะกุ๊บยังพูดอยู่เลยว่ากุ๊บไม่ได้พาดพิงคือคลิปนี้มันเป็นเพราะน้องเครียดนะคะกุ๊บก็พูดอยู่ก็เลยไม่เข้าใจว่าตรงไหนทำให้ทุกคนรู้สึกว่ากุ๊บไปว่าโรงแรมแล้วก็ถ้าโรงแรมมาดูนะคะแล้วก็เข้าใจว่ากุ๊บทำคลิปนี้เพื่อว่าโรงแรมอันนี้กุ๊บขอโทษด้วยนะคะคือไม่ได้คิดจะว่าเลยอะแค่รู้สึกอยากแชร์ประสบการณ์เฉยๆนะแล้วก็มีคนบอกว่ากุ๊บเอาน้องไปขังอันนี้คือกุ๊บรู้สึกไม่ดีเลยนะเพราะกุ๊บรู้สึกว่ากุ๊บคุยกับโรงแรมแล้วคือเรามี detail ในการคุยไม่ใช่อยู่ๆจะเอาน้องไปใส่ประตูใส่ตู้แล้วปิดเลยมันไม่ใช่คือกุ๊บคุยว่ามีการเอาน้องออกมาเป็นรอบๆออกมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งรอบออกมากี่นาทีหนึ่งวันออกมากี่ครั้งแล้วทุกครั้งที่เขาออกมาจะมีการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้เราดูทุกครั้งแล้วก็กุ๊บเลือกห้องที่ไม่ใช่ห้องขนาดเล็กขนาดนั้นนะมีคนคอมเมนต์ว่า คือห้องที่กุ๊บเลือกให้น้องอยู่มันเล็กเกินไปคนยังเข้าไปนั่งไม่ได้เลย คือในรูปอาจจะดูเล็กในภาพอาจจะดูเล็กหรือเปล่ากูไม่แน่ใจแต่ของจริงไม่ได้เล็กนะทุกคนคนเข้าไปนั่งได้2คนเลยแล้วก็คือมันเป็นห้องที่ไม่ได้แบบสั้นอะคือมันสูงอะทุกคนมันมีทั้งกล่องบล็อกที่สามารถปีนได้กระโดดเล่นได้มีแบบมีชั้นมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ใช่ห้องที่ราคาถูกด้วยนะแล้วก็กุ๊กก็ ซื้อกล้องเพิ่มนะคะสำหรับติดเพื่อดูน้องอันนี้ก็คือ มันก็ต้องจ่ายเป็น option เพิ่มไปแต่ก็เราก็ยอมที่จะจ่ายเพราะเราอยากเห็นน้องตลอดเวลาเลยมีคนบอกว่าทำไมไม่ยอมที่จะหาโรงแรมที่ น้องสามารถเข้าพักได้แล้วยอมจ่ายเงินเพิ่มขึ้น คือกุ๊บต้องบอกอย่างนี้นะคะว่ากุ๊บไม่ได้ไปเที่ยวเนาะกุ๊บไปทำงานแล้วงานที่กุ๊บทำเนี่ย มันเป็นแบบต้องมีคนเข้าออกช่างแต่งหน้าเข้าออกห้องนู่นนี่นั่นแล้วคือจังหวะที่กุ๊บไปอ่ะโรงแรมที่อนุญาตให้น้องเข้าพักอ่ะมันคือกุ๊บหาแล้วมันแทบไม่มีแล้วในส่วนของการทำงานของกุ๊บอ่ะ คือมันเป็นต้องใกล้กับ location เพราะว่าเราต้องเดินทางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้ามันมีโรงแรมที่ไกลมากๆเลยอ่ะอันนั้นมันก็ไม่สะดวกจริงๆอ่ะทุกคนเพราะว่าเราไปทำงานเราไม่ได้ไปเที่ยวถ้าเราไปเที่ยวอ่ะมันไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเลยแต่คือเราไปทำงานด้วยแบบ ด้วยเวลาที่จำกัดอะทุกคนเข้าใจไหมแล้วก็โรงแรมอะโรงแรมที่ให้น้องไปพักอะแพงกว่าโรงแรมที่กูพักอีกนะ ถ้าสมมติว่ามันมีโรงแรมที่มันสะดวกอะต่อการที่จะให้น้องไปด้วยอะคือกูอยากให้น้องไปด้วยอยู่แล้วเพราะว่าคือเรากังวลมากจริงๆแล้วอะโรงแรมเขาอะคือเขาก็ให้รับเป็นเวลาทุกคนแต่วันนั้นน่ะกูเลือกที่จะมารับน้องเลยในเวลาถึงประมาณตี 3เพราะว่าเราเป็นห่วงเขามากแล้วเราก็รีบขับรถมาจากต่างจังหวัดใช้เวลา4ชั่วโมงในตอนกลางคืนเพื่อกลับมารับเขาเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่โอเคแล้วอันนี้กูก็พูดไปกูก็ยังรู้สึกผิดมากๆอยู่เลยนะที่แบบ ที่เอาน้องไปฝากแล้วทำให้น้องเจ็บอะแล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าน้องแมวไม่มีมันสมอง <laughs> ในส่วนของการที่ คิดว่าจะเหงานะเขาก็แค่อยู่กับปัจจุบันอะไรเงี้ยคือกุ๊บรู้สึกว่าทำไมอ่ะน้องรู้สึกเหงาได้นะเพราะกุ๊บเลี้ยงน้องมากุ๊บรู้สึกว่าเขาเป็นแมวที่ติดคนเขาเป็นแมวที่ ไม่ชอบการอยู่คนเดียวเขาขี้เหงานะคือแต่บางคนบอกว่าน้องแมวเหงาไม่ได้เหงาไม่เป็นอะไรเงี้ยกุ๊บก็ไม่รู้อันนี้แล้วแต่ความคิดคนนั้นและอย่างหนึ่งคือที่กุ๊บอยากเอาน้องไปฝากคือทุกคนต้องเข้าใจว่า สถานที่เราอยู่อะไม่เหมือนกันเนาะบางคนอยู่บ้านน้องร้องอาจจะไม่เป็นไรแต่กุ๊บอยู่คอนโดแล้วต้องเข้าใจว่าทุกคนไม่ได้รักลูกเราเหมือนที่เรารักไงทุกคนอาจจะไม่ได้ชอบ เสียงแมวก็ได้ถ้าน้องร้องตอนกลางคืนละคือมันรบกวนคนอื่นแล้วคือกุ๊บจะแก้ไขปัญหายังไงถ้าน้องร้องกุ๊บก็ไม่อยู่ บางคนบอกว่า ทำไมไม่ให้ คนมาเฝ้าครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็มีข้อจำกัดไม่เหมือนกัน กุ๊บอยู่กรุงเทพครอบครัวกุ๊บทุกคนไม่มีใครอยู่กรุงเทพเลยระยะทางในการเดินทางมาก็ไม่สะดวกกับที่บ้านด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่บ้าน อยู่กันเยอะมาก เอาน้องไปฝากอะ <laughs> น้องอาจจะตกใจมากกว่านะเพราะว่าคนมันเยอะมากเลยมันมีหลายคนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อจำกัดไม่เหมือนกันเนาะไม่อยากให้เอามาเปรียบเทียบว่าแบบว่าทำไมไม่เอาคนมาดูแลทำไมไม่อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งกูก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเอาไปให้เขามีคนอยู่คนเล่นด้วยอะไรเงี้ยดีกว่าให้เขาอยู่คนเดียวเพราะเขาอยู่คนเดียวแล้วกูเห็นว่าเขาร้องเยอะมากกูก็เลยรู้สึกว่าทุกคนอย่าหลงประเด็นได้ไหมคะคือเราแนะนำกันได้เราให้กำลังใจกันได้แต่เราไม่มาต่อว่ากันได้ไหมเพราะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ไม่มีครั้งที่สองแล้วที่กุ๊บจะทำแบบนี้แล้วก็คือกุ๊บรู้สึกว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่น้องๆที่กำลังคิดว่า อยากจะเอาน้องไปฝากนะเพราะว่าเอ้ยมันจะได้ลองหาวิธีหา plan ใหม่ดูว่าแบบไหนมัน work มากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน